ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงบ่ายโมงนี้เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงด่วนเลยนะจับตาสองแข้งนอกเซอร์ไพรส์ใหญ่ทีมชาติไทยครั้งแรกในศึกคิงส์คัพโดยกันนี้มาดามแป้งบอกได้เลยนะว่าจะเอาแชมป์และกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อกระแสมาแรงเป็นอย่างมากการแข่งขันศึกฟุตบอลคิงส์คัพสองพันยี่สิบสี่ ที่จะเปิดฉากขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคมณ สนามตินสุรดลจังหวัดสงขลาเตรียมจะมีเซอร์ไพรส์แฟนบอลไทยครั้งใหญ่โดยอิชิอิทำกำลังจะได้หนึ่งแข้งนอกเข้ามาติดทัพทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกโดยตอนนี้กำลังถูกจับตาไปที่สองนักเตะลูกครึ่งไทยในต่างแดน ที่จะเข้ามาติดทีมชาติไทยในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะอย่างจูดสุนซับเบลกองหน้าป้ายแดงตัวจบสกอร์ของสโมสรโคดอบาในลีกสเปนและก็วิงแบ็กซ้ายตัวเทพจากยุโรปอย่างเอริกคราวจากสโมสร เอ ดี เอช อาร์ฮุสในลีกสูงสุดของเดนมาร์กซึ่งนักเตะทั้งสองคนก่อนหน้านั้นได้รับการทาบทามจากมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยจับตากันให้ดีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่นี้จะเป็นใครกันแน่ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะทีมชาติไทยชุดบูร็อก ดวลทีมชาติบาห์เรนยกเลิกระหว่างการแข่งขันในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งทางยกเลิกกระทันหันนะฮะการแข่งขันแมตช์กระชับมิตรระหว่างทีมชาติไทยชุด ยี่สิบ ปีชุดบูร็อกกับบาห์เรนชุด ยี่สิบ ปีในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาต้องถูกยกเลิกการแข่งขันกระทันหันเนื่องจากฝนตกหนักในประเทศไทย โดยสภาพอากาศทำให้ไม่สามารถจะแข่งขันต่อได้ส่งผลให้ต้องยุติการแข่งขันก่อนกำหนดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทางนี้ครับผมทางด้านของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีอยู่ในระหว่างการเตรียมทีมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกหรือว่า เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีอาเซียน คัพ คอลิฟิเคชั่นนะฮะที่จะเปิดฉากขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยายนที่จังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้เนี่ยผมก็น่าเสียดายนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะอุ่นเครื่องกับทีมไหนทีมใหม่หรือไม่ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชโย่งเผยช้างศึกกำลังถ่ายเลือดใหม่พร้อมชวนแฟนบอลไทยชมเกม Kings Cup โดยโค้ชโย่งรับดีใจหลัง Kings Cup มาจัดที่จังหวัดบ้านเกิดเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีพร้อมพูดถึงทีมชาติไทยมองนักเตะชุดสู้ศึกฟีฟ่าเดย์ที่เวียดนามว่าจะถูกเรียกมาลุยศึก Kings Cup ที่จังหวัดสงขลาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งงานนี้วรวุฒิศรีมะฆะอดีตกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเผยในงานแถลงข่าวจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมตินสุรนนท์ชั้น สาม สนามกีฬาตินสุรนนท์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ในวันที่ สิบสาม กันยายน โดยโค้ชโย่งได้ให้สัมภาษณ์ทางแฟนเพจนะฮะบอกว่าดีใจครับ เพราะว่าเรานั้นได้จัดทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติมาเยอะ แต่ถ้ามีทีมชาติไทยมาเล่นก็ตอนเอเชียนเกมครั้งนี้ก็ถือว่าเอาเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก ที่ได้มาจัดคิงส์คัพที่บ้านจังหวัดสงขลา เพราะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เก่าแก่ครับ ก็ได้สร้างกระแสด้วย เพราะว่าในตอนนี้ทั้งเศรษฐกิจและก็กระแสฟุตบอลในบ้านของเรานั้นอาจซบเซาไปหน่อย ถ้าคิงส์คัพมาก็จะสร้างประโยชน์ในครั้งนี้ได้เยอะพอสมควรซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ก็การเปลี่ยนถ่ายในทีมชาติมันก็ค่อยๆเป็นค่อยไป ล่าสุดก็ถือว่าทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะนักเตะในรุ่นที่ผมคุมอยู่เมื่อก่อน เขาทำผลงานได้ดีมาก คิดว่าน่าจะมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาเล่นที่นี่ จริงๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลจังหวัดใกล้เคียง หรือว่าแฟนบอลชาวไทยที่อยู่ที่อื่นก็ได้ครับ สงขลาเนี่ยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากเลยนะ เป็นเมืองที่สงบมีทัศนียภาพนะผมที่เรียกว่าดี ยังไงก็เชิญชวนการมาชมแฟนฟุตบอล และก็มาเที่ยวที่นี่ด้วย ฝากเชิญชวนแฟนบอลทั่วประเทศครับ โค้ชโย่งคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ สำหรับผลประกบคู่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ เนี่ย รอบรองชนะเลิศจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต่อไปนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซีเรียพบทาจิกิสถาน ยี่สิบนาฬิกาทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ ผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมส่วนผู้แพ้ก็จะแข่งขันกันในนัดชิงอันดับที่สาม ในวันเดียวกัน โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีรอบชิงชนะเลิศอันดับสาม ยี่สิบนาฬิการอบชิงชนะเลิศ ทุกนัดจะแข่งขันที่สนามกีฬาตินสุรนนท์ จังหวัดสงขลา ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี และก็ Facebook เอฟ เอ Thailand ช้างศึก และก็ YouTube ช้างศึกในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับผลประกบคู่ Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบ รอบรองชนะเลิศ โดยกรณีทัพช้างศึกจะดวลฟิลิปปินส์ในรอบรองคิงส์คัพที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลา ซึ่งส่วนผลการประกบคู่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ นั้น ในรอบรองชนะเลิศในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมจะมีดังต่อไปนี้ โดยผลการประกบคู่ Kings Cup รอบรองชนะเลิศในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม จะเป็นซีเรียพบทาจิกิสถาน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยพบทีมชาติฟิลิปปินส์เวลา ยี่สิบนาฬิกา ส่วนผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ส่วนผู้แพ้จะแข่งขันในนัดชิงชนะอันดับที่สาม ในวันเดียวกัน โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้รอบชิงชนะเลิศอันดับที่สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และก็รอบชิงชนะเลิศเวลา ยี่สิบนาฬิกา ทุกนัดจะแข่งขันที่สนามตินสุรนนท์ จังหวัดสงขลา ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี และก็ Facebook เอฟ เอ Thailand ช้างศึก และก็ YouTube ช้างศึกในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในศึก Kings Cup ในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้นะผม บี จี Sport คว้าสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ โดยการนี้ทางด้านของข่าวดีแฟนบอลชาวไทยเมื่อทางด้านของ บี จี Sport นะฮะประกาศคว้าลิขสิทธิ์ยิงสดชิงฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ในเกมที่ทีมชาติไทยลงสนามทุกนัดในการล่าเพื่อแชมป์อาเซียนสมัยที่ แปด ประเดิม แปด ธันวาคมนี้ โดยในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา บี จี Sport ประกาศข่าวดีให้แฟนบอลชาวไทยหลังจากที่สิทธิ์ควานคว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือว่าอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะฟาดแข้งในระหว่างวันที่ แปด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมโดยเตรียมถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยทุกนัดรวมไปถึงคู่อื่นๆที่น่าสนใจในครั้งนี้กันอีกด้วยสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่เจ้าของแชมป์เจ็ดสมัยในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะ ปี สองพัน ปี สองพันสอง สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบสอง บนเวทีลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวอาเซียนมีดังต่อไปนี้ วันที่ แปด ธันวาคมพบติมอร์เลสเต้หรือบรูไนนัดเยือน วันที่ สิบสี่ ธันวาคมพบมาเลเซีย วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมพบสิงคโปร์ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมพบกัมพูชาขณะที่รอบรองชนะเลิศนัดแรกในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และนัดที่สอง วันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม ส่วนรอบชิงชนะเลิศนัดแรกในวันที่ สอง มกราคม และนัดสอง วันที่ ห้า มกราคม สำหรับแฟนฟุตบอลสามารถรับชมอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ แปด ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมในทางช่อง YouTube บี จี Sport และก็ฝากติดตามช่อง บี จี Sport ทางด้านของ YouTube เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์กีฬาดีๆ อีกมากมายในครั้งนี้นั่นครับ ก็ฝากไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่ออินโดได้ทีทับถมเวียดนามหลังแพ้รัสเซียไป สามต่อศูนย์ นะ โดยกันนี้พูดถึงข่าวย้อนหลังกันสักหน่อยนะฮะหลายสำนักงานข่าวกีฬาประเทศอินโดนีเซียพร้อมใจกันสับผลงานของทีมชาติเวียดนามหลังพ่ายแพ้ในเกมกับทางด้านของทีมชาติรัสเซียในศึกอุ่นเครื่อง แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ แบบขาดลอย ศูนย์ต่อสาม โดยมีใจความดังต่อไปนี้ ซุปเปอร์บอล พาดหัวข่าวบอกว่าทีมชาติอินเวียดนามเนี่ยเหมือนทีมสมัครเล่นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับทีมชาติรัสเซียส่วนเนื้อหาหลักเป็นการตำหนิผลงานของดังวันลำที่พลาดตั้งแต่การพยายามจะออกไปบล็อกลูกแรกที่เสียประตูตั้งแต่ถึงบอลช้าจนเกินไปก่อนที่จะมาก่อความผิดพลาดในลูกที่สองและน่าจะเป็นการทำให้เฮดโค้ชคิมซังซิกที่คาดหวังกับผลงานของนายทวารรายนี้ไว้สูงลงเอยด้วยความผิดหวังในความไว้วางใจที่มอบให้ในครั้งนี้ทันทีนอกจากนี้ผู้เล่นรายอื่นๆที่เล่นได้เหมือนกับนักเตะสมัครเล่นทั้งที่ความตั้งใจในการเชิญคู่แข่งเป็นชาติชั้นนำอย่างรัสเซียมาเพื่อจะสร้างชื่อให้กับเป็นที่รู้จักแต่ผลลัพธ์กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยเผยให้เห็นจุดอ่อนมากมายหลังพ่ายแบบหมดท่า โดยสื่อมาเกด้าก็ได้บอกว่าอีกหนึ่งทางสื่อของแดนอีเหนาได้กล่าวเลยนะว่าทีมชาติเวียดนามต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายให้กับทีมชาติรัสเซียบางทีอีกหนึ่งเกมที่เหลืออยู่ในการพบกับทีมชาติไทยจะเป็นบททดสอบที่ทำให้คิมซังซิกได้รู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงในครั้งนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ